เอาละก็กราบสวัสดีพ่อแม่แม่ทุกท่านนะวันนี้พามารีวิวบ้านนะ เห็นเปล่านะบ้านผมอันนี้ก็ไม่ใช่หรอกครับ คือพอดีเรายากจนอยู่กันนะ ก็คือทำงานเป็นแม่ผมก็ทำงานเป็นแม่บ้านนะ อนาคตแบบเขาบอกการทำคลิปยูทูบเบอร์จะได้รายได้นะทำไมผมมาทำยูทูบเบอร์นะ นะ อันนี้ชิงช้านะ เห็นไหมชิงช้าอยู่ตรงนี้นะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นบ้านของพี่เอียงนะเห็นไหม บ้านพี่เอียงนะเห็นปะ นี่จะประมาณนี้เลยนะ ผมก็มานั่งชิงช้าเล่นนะบ่อยๆนะ จะค่อย จะเที่ยวมานั่งชิงช้านะ ดูวิวนะ วิวเป็นไงบ้างนะ เห็นไหมวิวมันได้ไหม นี่นะก็จะประมาณนี้นะ วิววิวบ้านนะ นี่ อันนี้ผมเปิดหน้ารีวิวบ้านนะ เปิดหน้ารีวิวบ้านนะ คลิปนี้ทำเปิดหน้ารีวิว ตรงนี้ก็น้ำพุนะ ตรงนี้น้ำพุนะ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวส่วนตรงนั้นก่อนนะ อย่างเงี้ยระหว่างเดินทางก็จะมีพวกปลูกต้นไม้อะไรพวกนี้เต็มไปหมดนะ นี่นะครับที่เขาปลูกกันไว้นะ ก็จะเอาไผ่พวกเนี้ยมาล้อมอะไรกันนะ ไง จุดที่ผมเอารถมารีวิวเห็นปะเห็นรถปะ นี่ที่ผมเอารถมารีวิวนะ บาย let's go.